คลองสามวา คืนวันเพ็ญเย็นฉ่ำจิต ล้วนเพลินพิศ ประเพณีดีหนักหนา ลอยกระทงไหว้สาเจ้าคงคา มาเถิดมาร่วมสืบสานลอยกระทงเอ่ย 你好，我叫北贝，我八岁了，我是泰国人，我住在曼谷，我会说汉语，我的特长是唱歌和跳舞，认识你很高兴，谢谢。Hello everyone, my name is Bunyaon Sapsri Nawin. My nickname is Pai Pai. I am eight years old. I am study at Chokchai Thai School. I am in E P two slash two. Happy ลอยกระทง Day. Thank you. สวัสดีค่ะ น้องเป่ยเป้ยเด็กหญิงบุญญาออนทรัพย์สิรินาวิน อายุ แปด ขวบกำลังศึกษาอยู่ที่ชั้นประถมศึกษาปีที่ สอง โรงเรียนโชคชัยไทยราชค่ะ ค่ำคืนนี้ใครเชียร์น้องเป่ยเป้ย ใครตบมือให้หนู ขอให้หล่อ ขอให้สวย ขอให้รวย ขอให้ถูกหวยลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งด้วยนะคะ ใครอยากถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ขอเสียงตบมือดังๆหน่อยค่ะ